บกแจ้งชุดไฟป่าเข้าพื้นที่ดับไฟป่าเวลานี้เปลี่ยน
วสองวแปดเปลี่ยนพร้อมหวังวสี่
โดยทางภาพมุมสูงนะครับที่เห็นเป็นไฟป่าบนดอยจระเข้ครับที่เกิดขึ้นอยู่บนป่า
พื้นที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายดอยจระเข้นะครับไฟเนี่ยลุกไหม้อย่าง
เสียงแตกของไม้ไผ่นะครับกำลังดังลั่นสนั่นผืนป่าดอยจระเข้
คุณเห็นโรงพยาบาลไหมขวามือฮะโรงพยาบาลแม่จันแล้วคุณดูไฟเนี่ยมันใกล้แล้วนะอีกนิดเดียว เปลวไฟอ่ะอยู่ใกล้แล้วแต่ควันมันมาถึงแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมพันโทเสกสรรวรรณสืบเชื้อกำลังพลจิตอาสาพระราชทานสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งสี่สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านครับวันนี้ผมมีความรู้สึกที่อยากจะมาเล่าเรื่องราวของทีมทีมหนึ่งที่มาแก้ปัญหาซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่รุนแรงในพื้นที่แห่งนี้นะครับข้างหลังของกับผมนะครับ เรียกว่าดอยหัวจระเข้ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่จันนะครับแล้วก็เป็นเขตแดนระหว่างอำเภอแม่จันกับอำเภอเมืองรวมทั้งส่วนหนึ่งก็จะไปอยู่ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ติดกับถนนพหลโยธินถนนหมายเลขหนึ่งนะครับเส้นทางนี้จะมุ่งหน้าจากจังหวัด ตัวอำเภอเมืองเชียงรายไปยังอำเภอแม่สายและบริเวณที่เห็นอยู่แนวต้นไม้ตรงนั้นก็คือสถานที่ราชการนั่นก็คือโรงพยาบาลแม่จัน สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับ ดอยหัวจระเข้ตรงนี้ประสบกับปัญหาไฟไหม้อย่างรุนแรงและต่อเนื่องนะครับ เวลาที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ยส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าเป็นเขตแดนเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับเขตชุมชนนะครับโดยเฉพาะสถานที่ราชการรวมกับทั้งชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ ดังนั้นจึงมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับลุกขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้กับปัญหาไฟป่าในพื้นที่โดยการนำของผู้นำชุมชนรวมเอาทั้งพี่น้องประชาชนภาครัฐเอกชนมา สู้กับไฟป่าวันนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งสี่นะครับก็จะพาท่าน ไปรู้จักกับคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเรียกว่าคนสู้ไฟซึ่งท่านแรกที่จะพาท่านไปรู้จักถือว่าเป็นแกนนำเป็นผู้ริเริ่มเป็นผู้นำที่มีความสำคัญมากนั่นก็คือนายวรายุทธค่อมบุญนายอำเภอแม่จันท่านต่อสู้กับปัญหาไฟป่าอย่างมาต่อเนื่องและพยายามที่จะเป็นการนำพาสู่การแก้ปัญหาไฟป่าให้อย่าง เรียกว่าเป็นการต่อสู้อย่างเป็นเสร็จเดี๋ยวเราไปพบกับท่านนายอำเภอวรายุทธค่อมบุญซึ่งตอนนี้นะครับอยู่บนดอยจระเข้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปพบกับท่านเลยครับ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่ริน
เอ้าท่านนายอำเภออยู่นี่สวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห จำไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมครับท่านนายอำเภอมาด้วยชุดจิตอาสานะครับวันนี้ท่านนายอำเภอวรยุทธ์ค่อมบุญนะครับท่านนายอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายที่ผมแนะนำท่านผู้ ชมทางบ้านนะครับว่าท่านเนี่ยแหละคือต้นแบบของคนสู้ไฟของอำเภอแม่จันของเรานะครับเป็นยังไงวันนี้มาทำอะไรครับท่านนายอำเภอครับ
อ๋อวันนี้เรามาร่วมด้วยช่วยกันกลับมาดูต้นไม้ที่เราปลูกแล้วเราก็มาบำรุงรักษาเอาพวกเถาวัลย์ที่มันขึ้นมาวัชพืชออกกับพี่น้องกับชาวบ้าน
เอา อืม
แล้วก็มาปลูกเสริมต้นที่มันตายแล้วปลูกเพิ่มเติม
อืม
ของบริเวณดอยจระเข้ครับ
อยู่เราอยู่ตรงที่หมู่เจ็ดนี่คือดอยจระเข้เป็นส่วนไหนของจระเข้เลยครับตรงเนี้ย
อ๋อของหมู่เจ็ดเนี่ยจะเป็นส่วนของลำตัวของดอยจระเข้ซึ่งซึ่งส่วนหัวเนี่ยก็จะอยู่ที่ด่านกิ่วทับยั้งตรงเขตตำบลแม่จันแล้วก็ไล่มานี่จะเป็นส่วนตัวแล้วก็ไปส่วนหางที่ห้วยก้างป่าก็จะเป็นส่วนหางซึ่งดอยจระเข้เนี่ยมีความสำคัญนะครับอย่างนำเรียนกันว่าเป็นดอยจระเข้เป็นแนวเขตของแบ่งระหว่างอำเภอเมืองเชียงรายกับอำเภอแม่จันแล้วก็เป็น
อ๋อแคบครับ อืม ครับ อืม
ป่าต้นน้ำลำน้ำแม่จันที่หล่อเลี้ยงของอำเภอแม่จันแล้วก็พี่น้องของจังหวัดเชียงรายด้วยมันจะลงไปไหลไปสู่น้ำกกไปน้ำโขงอะไรต่างๆนะครับ
แสดงว่าคนถ้ามาเที่ยวเชียงรายแล้วก็จากเชียงรายไปแม่สายก็จะเห็นดอยหัวจระเข้ตรงนี้อยู่แล้ว
ครับเห็นดอยจระเข้แน่นอนครับเพราะว่าผมเองเนี่ยมาเป็นนายอำเภอตั้งแต่เมษาปีหกสาม
อ๋อ โอ้โห
วันที่มาถึงก็คือไฟไหม้ดอยจระเข้อยู่มีการตั้งศูนย์บัญชาการอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอนะครับเป็นทำงานร่วมกันทั้งหน่วยงานภาครัฐเจ้าหน้าที่ทหารป่าไม้และสำคัญที่สุดคือภาคีข่ายภาคประชาชนช่วยกันในการดับไฟป่าที่ดอยจระเข้ครับ
จระเข้ ครับ ปกติเนี่ยไฟป่ามันก็ไหม้แทบทุกดอยในพื้นที่ภาคเหนือทำไมท่านนายอำเภอจึงบอกว่าพื้นที่ดอยหัวจระเข้เนี่ยเรื่องของการแก้ปัญหาไฟป่าต้องทำแบบแบบครบมิติอะทำแบบยั่งยืนเกิดเพราะอะไรครับ
ครับ จริงๆอยาก ความสำคัญของดอยจระเข้นะครับแล้วก็
ครับ
เรื่องป่าต้นน้ำแล้วก็ทำครบทุกมิติคือจริงๆก็จะทำให้พี่น้องประชาชนภาคีข่ายที่อยู่ในพื้นที่หลักเข้าใจมีความตระหนักความสำคัญเรื่อง
อืม
ทรัพยากรนะครับดินป่าไม้อากาศน้ำนะครับซึ่งเป็นศาสตร์พระราชาเรื่องดินน้ำป่าที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านได้ทรงศึกษานั้นนี่มาให้ความสำคัญแล้วก็อยากพูดง่ายปลูกป่าในใจคน
อ๋อ
คือให้พี่น้องประชาชนเห็นความสำคัญของป่าไม้ที่เป็นปอดที่สำคัญที่สุดและเป็นแหล่งต้นน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตของพ่อแม่พี่น้องของชาวอำเภอแม่จันและก็ของจังหวัดเชียงรายใกล้เคียงด้วยครับ
เขาบอกว่าข้อมูลใน ในพื้นที่เนื่องจากว่าถ้าใคร ติดตามเรื่องของอำเภอแม่จันก็จะบอกมันจะมีรอยเลื่อนแม่จันอยู่ใช่ไหมครับซึ่งรอยเลื่อนแม่จันเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งเราไม่สามารถสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ถูกไหมครับข้อมูลนี้ครับ
ใช่ครับเพราะว่าในอำเภอแม่จันเนี่ยเป็นรอยเลื่อนแม่จันที่พาดผ่านนะครับจาก
จัน
แม่อายมามาป่าตึงนะครับมาแม่จันผ่านที่ว่าการอำเภอที่ด้านที่มองเห็นนะครับตอนนี้จะผ่าน
นี่นะครับที่เราเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราจะเห็นข้างหลังเนี่ยนะครับ
ทำให้ไม่สามารถที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนขนาดใหญ่แม้แต่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรท่านพระองค์ท่านก็เคยเสด็จมาที่ฝายป่งขมที่ตำบลป่าตึงเนี่ยแหละครับมาดู
ทางไปทางนี้นะครับ
เพื่อจะไปดูฝายและพัฒนาเป็นอ่างเก็บน้ำและเขื่อนแต่ว่าพอศึกษาแล้วก็ไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากติดรอยเลื่อนแม่จัน
อืม
ฉะนั้นวิธีดีที่สุดคือทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนทุกคนเห็นความสำคัญไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนที่ต้องการที่สุดภาคประชาชนเห็นความสำคัญเรื่องป่าต้นน้ำมีป่าไม้ฝนก็ตกต้องตามฤดูกาลเสร็จแล้วก็มีการสร้างฝายชะลอน้ำแล้วก็ปลูกกล้วยป่ากล้วยเบิกนำแล้วก็ไม้ป่าเพื่อจะสร้างระบบป่าเปียกเพื่อจะทำให้เกิดความยั่งยืนในเรื่องเรื่องการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและภาวะความแห้งแล้งของอำเภอแม่จันครับ
ชน สังเกตเห็นหนึ่งว่าในในตัวอย่างพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับซึ่งเขาอยู่กับดอยเนี่ยหรืออยู่บนพื้นที่สูงเนี่ยเขามีส่วนร่วมของเรากับเรายังไงในการแก้ปัญหาไฟป่าครับ
ครับพี่น้อง ชาติพันธุ์เนี่ยครับบางทีอาจจะมองว่าเป็นคนที่เผาปุงเผาป่าจริงๆขอนำเรียนว่าในส่วนของพี่น้องเนี่ยนะครับก็จะมีไร่เหล่าก็จะดูแลทำแนวการเตรียมพื้นที่การเกษตรก็จะมีการทำแนวกันไฟอย่างดีไม่ให้ไฟเข้าป่าแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาป่าต้นน้ำแล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆพี่น้องก็จะขึ้นมาร่วมกับทางผู้นำเข้ามาช่วยกันดับไฟป่าการดูแลรักษาป่าเป็นอย่างดีครับ
อืม อืม ไครับ อืม ครับอืม
คืออย่างนี้ครับเพราะว่าในอย่างนำเรียนว่าของเราเนี่ยเป็นพื้นที่การเกษตรที่เหมือนกับอู่ข้าวอู่น้ำของนี้ก็ได้ที่เห็นครับมีเยอะแต่ว่า
อ่าอย่างที่เห็นใช่ไหมครับตอนอ่าครับ ครับ
ก็ยังเรียนว่าของเราอยู่พื้นที่อยู่นอกเขตชลประทานร้อยเปอร์เซ็นต์
ประธาน
แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดว่าเราเรียนหนังสือมาคือ
ครับ
ป่าต้นน้ำก็อยู่บนภูเขาแล้วก็เราก็มา
ครับ
เสริมเสริมในการปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็ก็จะดึงฝนมาพอฝนตกเราก็สร้างฝายชะลอน้ำเก็บไว้ที่สำคัญที่สุดทุกอย่างเนี่ยก็เป็นทรัพยากรที่จะดูแลให้พี่น้องประชาชนเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขมีน้ำทำการเกษตรมีน้ำเพื่อการอุปโภคมีป่าไม้ให้อากาศให้หายใจมีดินที่ดีคือพูดง่ายเป็นตลาดของพี่น้องประชาชนที่มาโดยที่มาชอบโดยไม่ใช้สตังค์แต่มามีแต่ความสุขมาแล้วก็มีความสุขอากาศร่มเย็นยิ้มได้
อ๋อ อ่า
นี่ครับแต่คือถึงบอกว่าต้องมาช่วยพ่อแม่พี่น้องนะครับมา ตรงนี้ก็จะมีความสุขครับเห็นพี่น้องยิ้มได้นายอำเภอก็ยิ้มได้ครับ
ซึ่ง ยิ้มได้นะครับอยากจะทราบว่า ดอยหัวจระเข้เนี่ยมีรูปแบบหรือโมเดลการแก้ไขปัญหาไฟป่าดอยจดอย ดอยจระเข้เนี่ย แตกต่างจากที่อื่นยังไงที่เป็นถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเราเลย
ครับก็โมเดลการทำงานวิชาการก็คงไม่ต่างกันนะครับต่างๆแต่ว่าในผมเองเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนว่า
อ่าครับ
ในของดอยจระเข้นี้นะครับพี่น้องประชาชนจะมีเป็นป่าต้นน้ำนะครับให้เขาดูแลรักษานะครับว่า
อืม
ปลูกป่าในใจคนแล้วก็ให้เขาดูแลว่าตรงนี้เป็นผืนสมบัติของพี่น้องประชาชน
อืม
ไม่ใช่คงใดคงหนึ่งเป็นของประเทศชาติถ้าป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะครับนะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะมีน้ำดีมีอาหารดีนะครับอากาศดีแล้วก็ชีวิตมีความสุขพูดง่ายๆคือทุกอันนี้ก็คือเป็นสมบัติของส่วนรวมของพ่อแม่พี่น้องทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันครับผม
อืม ครับอ๋อนะครับอย่างที่เราทราบว่าอำเภอแม่จันหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพื้นที่ป่าที่ดอยสูงนั้นภารกิจสำคัญก็คือการรักษาพื้นที่ป่าตรงนี้ให้อยู่คู่กับชุมชนและชุมชนสามารถใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์ได้จากป่าแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นพืชผักเมื่อกี้เรามามีการเอาเมล็ดฟักทองขึ้นมาอย่างเงี้ยเมล็ดฟักทองมาหยอดมาอะไรเวลารู้สึกว่าเป็นภาพที่แห่งความรู้สึกที่ดีแทนที่เมื่อกี้ทีมงานของเราเองนะก็ไปเก็บผักกลับบ้านไปด้วยเนี่ยทุกครั้งที่กลับมาก็ได้เหมือนเหมือนทุกนี้คือซุปเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมฮะท่านนายอำเภอครับ
ครับ ครับ ซุปเปอร์มาร์เก็ตโดยที่ไม่ใช้สตางค์
ครับ
แต่เรามาแล้วมีความสุขนะครับมาเก็บหาของป่านี่ก็อย่างที่เรามาดูแลรักษาที่ต้นไม้ที่เราปลูกนะครับก็อย่างที่ท่านว่าก็เอาเมล็ดฟักทองเมล็ดแตงข้าวโพดมาหยอดหยอดไว้แล้วพอถึงเวลามาบำรุงรักษาแล้วก็เก็บผลผลิตไปด้วยนะครับที่ดาดอยก็มีอะไรต่างๆก็มีนะนี่ก็ที่สำคัญที่สุดทุกคนมาแล้วเชื่อว่ามีความสุขแน่นอนครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับพ่อหลวงโอ้
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับพ่อหลวงครับโอ้วันนี้พ่อหลวงถาวรเอาเดี๋ยวคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยชื่ออะไรครับพ่อหลวงครับ
ครับ ครับสวัสดีอีกครั้งครับผมนายถาวรแก้วหลวงนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลป่าตึงนี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้นำเจ้าบ้าน
อ่า
นะครับเข้ามาช่วยกัน
อืมอืม
แผ้วถาง
อ่า
นะครับเพราะว่าบางทีเครือเนี่ยมันเข้าไปไปพันกับต้นไม้นะครับเนี่ยให้ต้นไม้ตาย
โอ้ แล้วหมู่บ้านป่าตึงนี้อยู่ตรงไหนเนี่ย
หมู่บ้านป่าตึงอยู่ฝั่งนี้ครับ
โอ้นี่ใกล้ภูเขาตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ฝั่งนี้ใช่หมดเลย ครับผมใช่ครับ
แสดงว่าถ้าเกิดไฟป่าไหม้เนี่ยอยู่กันไม่ได้ละ
ครับ เจ้าบ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีขึ้นมาช่วยกันดับนะครับเพราะว่าชาวบ้านก็จะนักดี
อ๋อ อ่า
ในเรื่องของการสูญเสียทรัพยากรธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะป่าไม้
อ๋อ อ๋อ
นะครับก็เลยต้องมาปลูกทดแทน
อ๋อครับ
หลังจากปลูกทดแทนมาเนี่ยเขาจะปลูกทิ้งปลูกขว้างมันก็ไร้ประโยชน์นะครับก็แต่ก็ต้องมาดูแลกัน
อืม มาดูแลอย่างเงี้ยผมผมเห็นอยู่ต้นหนึ่งเนี่ยพ่อหลวง
นะครับ ครับมาดูแลครับ ครับ
มันมีฟักทองด้วยที่ปลูกด้วยเหรอ
อ๋อต้นต้นนี้ต้น
ต้นเนี่ย
ฟักทองนะครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านพี่น้องพี่น้องชาวดอย
เออ เออยังไงยังไงครับ ครับ
ถ้าไฟมันไหม้ตรงไหนตรงไหนละเอามาปลูกนะครับตัวนี้มันจะงาม
โอ้เหรอครับอ่า
นะครับเป็นคุมดินอย่างนี้เลยนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นพืชคลุมดิน
ครับพืชคุมดินครับ
อ๋ออ๋อ แสดงว่าถ้าขึ้นมาบนนี้เนี่ยนอกจากจะมาดูแลต้นไม้ก็ยังมีอาหารกลับบ้านไปด้วย
ครับมีครับมีมีอาหารกลับบ้านตัวนี้ก็จะสร้างเป็นเหมือนเหมือนกับสร้างป่าสร้างรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องด้วยครับเพราะว่าจะเป็นเพราะว่าจะเป็นปลูกต้นมะขามป้อมนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ข้างบนนี่ต้นนั่นกับต้นถ้ากำเมืองเฮาพังเหือดนะครับเนาะพังเหือด
เป็นเป็นเป็นผักชนิดหนึ่งเนาะ
ครับครับใช่ครับ
พอดีแต่ท่านผู้ฟังที่ไม่ได้อยู่ทางพื้นที่ภาคเหนือผักผัก
เหือดครับ
ผักเหือดเนี่ยแกงอร่อย
ครับ
แกงอร่อยมากแกงอร่อยมากถ้ามาทางนี้ก็ต้องมากินแกงผักเหือดอันนี้เราก็ปลูกตรงนี้
ครับปลูกครับ
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าตัวนี้เป็นจะเป็นต้นน้ำนะครับ
เออ
เพราะว่าตั้งทั้งหมดเนี่ยใจน้ำอยู่มีอยู่ประมาณเกือบหกร้อยหลังคาเรือนครับ
ใช้น้ำจากที่นี่นะครับ
ใช้น้ำจากที่นี่ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นต้นน้ำเลย
อ๋อครับ
เพราะว่าเวิ้งเวิ้งข้างล่างนะครับข้างบนนะครับสันเขานะเขาจะมองเห็นได้ว่าพื้นที่ตรงนั้น
ตรงนู้นใช่ไหมครับเดี๋ยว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 เราจะดูดูไปพร้อมกันนะครับสันเขาด้านหลังนี้นะครับ
ครับ
อ่าจะเป็นพื้นที่ต้นน้ำทั้งหมดนะครับซึ่งวันนี้ก็มีกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรม
ใช่ครับ
สร้างฝายด้วยใช่ไหม
สร้างฝายครับ
เดี๋ยวเราก็จะได้ไปดูพื้นที่
สร้างฝายปลูกป่าเสริมนะครับบางทีเราปลูกต้นไม้ไปมันตายบ้างมันอย่างบ้างเราก็เอาน้ำต้นไม้มาเปลี่ยน
เดี๋ยวหลังจากนี้นะเราเรา เราจะไปดูฝายต้นน้ำกันนะครับนะครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะทานข้าวด้วยกันขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับผมครับครับครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับเป็นทีมงานอีกทีมงานมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลป่าตึงนะครับน้องๆกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็ส่วนหนึ่งก็จะทำงานที่สำนักงานวันนี้ก็มีจิตอาสานะครับมาช่วยในการที่จะสร้างฝายชะลอน้ำในพื้นที่ของดอยหัวจระเข้ลำธารตรงนี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นเลยนะครับว่าเป็นลำธารที่เป็นต้นน้ำหลักในฤดูแล้งที่ผ่านมาพื้นที่ตรงนี้ก็แทบจะเรียกว่าแห้งเลยแล้วแต่ทำยังไงจะให้กรณีที่เกิดไฟป่าจะทำยังไงเพื่อจะเกิดความชุ่มชื้นนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องๆนะครับจากทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบล ป่าตึงใช่ไหมครับสวัสดีครับอยู่มาจากไหนนะ
มาจากอบตป่าตึง
มามากี่คนวันนี้
มาจากหกถึงเจ็ด
โอ้นะครับเราเราในกรณีที่เกิดไฟป่าที่ดอยหัวจระเข้เนี่ยในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนของเราเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะไหม
ได้รับผลกระทบเยอะ
แต่เราก็มาช่วยตลอดเนาะกรณีไฟป่าเราก็ช่วยตลอดช่วงนี้หลังจากไฟป่าจบแล้วเป็นอยู่ในช่วงของการที่จะเตรียมการรับใช่ไหมฮะตอนนี้เรามาทำอะไรบ้าง
เอ่อมาทำป่าชะลอน้ำค่ะแล้วก็มีปลูกป่า
มีปลูกป่าใช่ไหมครับก็ทีมงานก็มากันทั้งหมดนะครับวันนี้ก็มาทานข้าวเที่ยงที่นี่กันเห็นเขาบอกว่าอะไรนะแต่ทานเป็นอะไรนะแกงเทพธิดาดอย ได้ทานด้วยกันนะครับก็มาช่วยกันอย่างเต็มที่ปกตินี้ทำงานในตำแหน่งอะไรครับที่อบตนี่ครับ
เป็นพนักงานจ้างเหมา
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับพวกนี้เลยแต่บ้านนะครับพื้นเพบ้านนะครับเป็นคนพื้นที่นี้ไหม
เป็นคนป่าตึงหมู่แปด
หมู่ของหมู่แปดนี่คือหมู่เจ็ดซึ่งเวลาไฟป่าไหม้นี่ก็ต้องบอกเลยนะว่าผวาไหม หวาเนาะไฟไม่ไม่แรงวันนี้ก็เข้ามาช่วยนอกจากจะเป็นการดูแลพื้นที่ป่าตรงนี้แล้วก็เหมือนกันดูแลบ้านตัวเองนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอ้เยอะมากนะครับวันนี้เราบอกเลยน้องๆมาจากอบตนะครับลำธาร ห้วยนี้นะครับห้วยเล็กตรงนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวมาเจอนะครับมีพี่ๆทหาร นะครับอ่าไปสวัสดีครับขออนุญาตครับอ่าสวัสดีครับพี่ทหารอ่าขออนุญาตครับสวัสดีครับอ่าจากไหน ตอนนี้ครับ
ของผมอยู่ชุดชบขสามสองสองครับ
อ๋อชปสสามสองศูนย์สอง
ไม่ใช่ครับชบขครับ
ชปคสามสองศูนย์สองของกองกำลังผาเมือง
ครับกรมนครับ
กองกำลังกองกำลังจากจากหน่วยที่ตั้งปกติ
เอ่อ กรมทหารม้าที่สามครับ
กรมทหารม้าที่สามเนาะ
ครับ
อ่าก็มามาช่วยเขา
ครับ
ก็พื้นที่ตั้งไกลไหมจากตรงนี้
ของผมจะอยู่ที่อบตเก่าครับ
อบตเก่า
ครับป่าตึงครับ
นะครับ ป่าตึงก็มาช่วยชาวบ้านเขา
ครับ
มาตลอดไหมมาอยู่
มาตลอดครับ
ตอนนี้ช่วยเปิดไฟไหม้แรงๆนี้ได้อยู่ในพื้นที่นี้ไหม
ได้อยู่อยู่ครับช่วย
เป็นไงบ้างเล่าให้ท่านผู้ฟังทางบ้านได้ได้ทราบกันหน่อยครับ
ก็ในพื้นที่ก็ถ้าพูดถึงก็มีความรุนแรงนะครับ
นะครับ
เพราะว่า มันหลายพื้นที่ เพราะว่า ในตำบลป่าตึงเนี่ยมันมีแต่เขา
อ่าครับ
ขึ้นเวลาขึ้นมาก็ลำบากอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ก็ช่วยกันทุกหน่วยงาน
ตอนที่ไฟไหม้เนี่ยทาง กำลังพลของเราได้ขึ้นมาดับด้วยไหม
มาด้วยครับมาทำแนวทำอะไรทุกอย่างครับ
เล่าให้ฟังเลยที่ว่าบางคนที่อยู่ในพื้นพื้นที่เมืองเนี่ยเขาจะไม่รู้หรอกว่าสภาพเวลาไฟป่ามันเป็นยังไง
โอ้ถ้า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 ได้ได้ได้ลามไปแล้วก็คือเอาไม่อยู่แน่นอน
เอาไม่อยู่เลยใช่ไหมฮะ
เพราะว่ามันมันมันทับถมกันนาน
อ๋อ อ๋อน่ากลัวด้วยใช่ไหม
เวลา ครับ
น่ากลัวด้วยใช่ไหม
เข้าใกล้ไม่ได้ครับ
เข้าใกล้ไม่ได้ใช่ไหมฮะวันนี้เรามาทำ
เอ่อ ฝาย
สร้างความชุ่มชื้นใช่ไหมครับอ๋อนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งจากน้องๆทหารนะจากกองกำลังผาเมืองนะปกติที่ตั้งปกติคือกรมทหารม้าที่สาม
ครับ ครับผม
อ่าก็จัดมาอยู่ในพื้นที่ชายแดน
ครับ
นอกจากจะดูแลเรื่องรักษาอาณาเขตประเทศแล้วหน้าที่หนึ่งก็คือดูแลชาวบ้านใช่ไหมฮะ
ช่วยเหลือประชาชนทุกอย่าง
ทุกอย่างนะครับ
น้ำท่วมน้ำท่วมก็ช่วย
ช่วยทุกอย่างนะครับก็ถือว่านี่แหละครับเราก็จะมีมีน้องๆทหาร มานะครับก็ไม่ใช่คนที่นี่
ไม่ใช่ครับ
คนที่ไหนครับ
เพชรบูรณ์ครับ
และรักไหมมาอยู่ที่นี่ชอบไหม
ก็มาอยู่หลายปีแล้วครับชอบครับ
หลายปีแล้วนะเอาครับก็นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับนายทหารของเราขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ่านะครับครับอืมนะ
ครับ
นะฮะเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้นะครับก็จะมี เป็นการสร้าง ฝายต้นน้ำนะฮะก็จะมีสองก็คือจากกรมทหารพรานที่สามหนึ่งกับ กรมทหารม้าที่สาม กองกำลังผาเมืองนะครับกำลังช่วยกันในการที่จะสร้างฝายชะลอน้ำก็จะเห็นความ นะครับ ในบรรดาทีมงานทั้งหมดบางส่วนนี้ก็จะเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งครูฝายตำแหน่งครูฝายคือคนที่ได้รับการสอนได้รับการอบรมในการช่างฝายชะลอน้ำนะครับเป็นคนเป็นกำลังพลต้นแบบซึ่งพอได้ความรู้มาก็จะมาเป็นผู้นำเป็นแกนนำเป็นครูในการที่จะมาสร้างฝายชะลอน้ำอย่างที่ท่านเห็นนะครับก็จะเป็นว่าการสร้างฝายชะลอน้ำก็จะมีองค์ความรู้มองลักษณะน้ำนะครับตรงนี้เป็นส่วนสำคัญถ้าเราสามารถเบรกน้ำได้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดความชุ่มชื้นป่าตรงนี้ก็จะเป็นแนวกันไฟอย่างดีมากนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามการไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับเรื่องของกลุ่มคนสู้ไฟก็จะเห็นว่าการแก้ไขปัญหาไฟป่า ทำงานร่วมกับหลายภาคส่วนมากแต่สิ่งหนึ่งอาจจะมีคำถามว่าการแก้ไขปัญหาไฟป่าตรงนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรเพิ่มเติมไหมต้องบอกว่าการแก้ไขปัญหาไฟป่าไม่ใช่ทำโดยขาดหลักวิชาการยังมีอีกกลุ่มกลุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นนักวิชาการซึ่งจะคอยให้คำปรึกษากับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นตัวอำเภอส่วนราชการพี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มพื้นราบในการแก้ปัญหาไฟป่ายังไงที่จะถูกต้องตามหลักวิชาการและได้ผลจริงๆวันนี้เราก็จะไปพบกับอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งมีส่วนสำคัญในการสนับสนุนด้านวิชาการนั่นก็คือนายณรงค์ฤทธิ์คำลือหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าดอยแม่สลองสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบห้าจังหวัดเชียงรายตั้งอยู่บนดอยแม่สลองรับพื้นที่รับผิดชอบพื้นที่ สองแสน ไร่ในพื้นที่แห่งนี้ท่านเป็นผู้ให้การสนับสนุนด้านวิชาการไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปดับไฟยังไงให้ปลอดภัยการแก้ไขปัญหาไฟป่ายังไงที่ทุกคนทำงานจะได้ผลและปลอดภัยเดี๋ยวไปพบกับท่านเดี๋ยวเราจะไปที่ดอยแม่สลองทีมงานนักข่าวภาคสนามของเราได้เดินทางไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะตัดภาพสดออกมาจากดอยแม่สลองครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมผมนายณรงค์ฤทธิ์คำลือครับผมทำหน้าที่หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าดอยแม่สลองครับซึ่งสถานีควบคุมไฟป่าดอยแม่สลองมีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น ไร่ครอบคลุมพื้นที่ตำบลแม่สลองนอกตำบลแม่สลองในทั้งตำบลแล้วก็ ตำบลเทิดไทยบางส่วนแล้วก็ลงข้างล่างนี้ก็จะเป็น ตำบลป่าตึงของอำเภอแม่จันซึ่ง ข้างล่างนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ของอำเภอแม่จันที่ผ่านมาก็คือของดอยจระเข้แล้วก็ อุทยานเตรียมการแห่งชาติลำน้ำกกครับซึ่งสถานการณ์ไฟของสถานีควบคุมไฟป่าดอยแม่สลองที่เรานอกเหนือการควบคุมของเราคือเราจะมีแนวชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านครับซึ่งแนวชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นเป็นเป็นแนวยาวและเป็นภูเขาสลับซับซ้อนเราเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงกับปัญหา แนวชายแดนแนวตะเข็บทั้งเรื่องยาเสพติดทั้งเรื่อง คนลักลอบนะฮะเราตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ควบคุมของทาง ทางทหารเขาครับการการที่ไฟป่าถ้าเรามองเห็นเนี่ยบางครั้งบางทีเนี่ยเราก็ไม่สามารถเข้าไปควบคุมได้ครับเพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงอันตรายครับเราต้องรอให้เข้ามาถึงในพื้นที่บริเวณที่ปลอดภัย และจากนั้นถ้าเข้ามาถึงพื้นที่ปลอดภัยแล้วบางทีไฟเป็นวงกว้างการควบคุมก็ลำบากครับแต่ด้วย ได้ชาวบ้านเครือข่ายของของของสถานีเองก็ได้อบรมเครือข่ายชาวบ้านมาเป็นจิตอาสามาเป็น แนวร่วมครับชาวบ้านเขาเห็นไฟเขาก็จะเข้าไปสกัด หรือแจ้ง มาหาเราครับ ร่วมกันทำแนวกันไฟร่วมกันจัดการเชื้อเพลิงครับอย่างนี้ในในพื้นที่ของสถานีควบคุมไฟป่าดอยแม่สลองครับผมสถานีควบคุมไฟป่าดอยแม่สลองอย่างที่ที่นำเรียนเบื้องต้นครับว่าเรามีพื้นที่ทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น ไร่ซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขาสลับซับซ้อน ด้วยอัตรากำลังเจ้าที่ของเรา จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด เจ้าที่อาสา ดับไฟป่าเนี่ยประจำประจำปีที่เราจ้างช่วงฤดูไฟนะครับอยู่ยี่สิบห้านายแล้วมีพนักงานราชการที่ที่อยู่กับเราทั้งปีกับมีอีกประมาณมีอยู่เจ็ดนายครับซึ่งในพื้นที่ภูเขาสลับซ้อนและพื้นที่สองแสนห้าหมื่นไร่เนี่ยด้วยกำลังของเจ้าหน้าที่เองเนี่ย ดูแลเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้กำลังเจ้าที่เฉพาะเจ้าที่อย่างเดียวในการควบคุมดับไฟป่าตรงนี้ได้นะครับเพราะว่า เราก็ได้อาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมซึ่งชาวบ้าน เป็นเครือข่ายของเรานะครับได้ได้ได้เข้าให้ความร่วมมือในการ ช่วยลาดตระเวนไฟ ช่วยการเข้าระงับเหตุไฟกับเจ้าที่พร้อมกันซึ่งเจ้าที่ก็เข้าไปให้ความรู้ในเรื่องของ การใช้เครื่องไม้เครื่องมือและให้ความรู้ของเรื่องของ วิธีการดับไฟเบื้องต้นครับผมซึ่งถ้าเป็นอันตรายแล้วก็ถ้าภูเขาสูงชันเนี่ย จะให้ชาวบ้านเป็นกำลังสำรองเจ้าที่จะ เข้าไปครับผมเราก็คำนึงถึงอันตรายแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยของของอาสาสมัครของเราด้วยครับผม
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายในการไลฟ์สดคนสู้ไฟในครั้งนี้บอกตรงๆเลยนะครับว่าในการที่ไลฟ์สดครั้งนี้ ทีมงานทั้งหมดนะครับที่เข้าไปทำงานมีความรู้สึกอิ่มเอิบเป็นอย่างยิ่งที่เห็นการต่อสู้ของคนสู้ไฟที่จับมือประสานการทำงานกันอย่างใกล้ชิดแต่ที่สำคัญในการต่อสู้ครั้งนี้ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอแม่จันท่านวรายุทธค่อมบุญและก็ นักสู้ไฟที่กล่าวในไลฟ์สดทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือในการถ่ายทำและ ท่านผู้ชมที่ติดตาม นะครับจากทางบ้านในวันนี้นะครับที่รับชมผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานในวันนี้หากท่านต้องการความช่วยเหลือสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์หรือจะคอมเมนต์ใต้โพสต์ทางช่องไลฟ์สดนี้ได้เลยครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนแห่งใดจิตอาสาช่วยท่านได้ ท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานด้วยครับสำหรับในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี